For everything that's true, for everything you do, for everything that's true, I turn to you again. อีจะมีความรู้สึกเดียวหรือเปล่า
มันก็ ปกติแล้ว NookNick จะมีความจะเป็น จะว่าไงเนี่ยก็ความรู้สึกเดียวก็ไม่ใช่หรอกก็ไม่เหมือนกับเพลงตะกี้หรอกก็ต่างกัน แต่ว่าส่วนมากทุกเพลง NookNick จะมีสายตาที่แบบ มุ่งมั่น
จริงเหรอ
คือแบบ จะว่าไงดีล่ะ ถ้าจะมีอารมณ์ที่ซ้ำกันทุกเพลงเนี่ยก็คืออารมณ์ที่แบบตาแบบมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ย จะเรียกว่าไงตาแบบ
เขากลัวเขาตาดุมากเลย
คือแบบก็ไม่เชิงตาดูหรอกก็จริงคล้ายๆแหละคือตาNookNickจะแบบ คือมันแสดงอารมณ์นะ สีหน้าแหละคือตะเกียมันเศร้าแต่อันเนี้ยมันจะให้กำลังใจมันจะยิ้มหน่อยมันต่างกันตรงเนี้ยมันจะต่าง แต่
ตา
ตามันจะแรงเหมือนกันทุกเพลงเลยอะ คือตาNookNickแบบไม่ค่อยอ่อนนะ ตาก็ไม่ได้แข็งนะตามันก็ให้ความรู้สึกให้อารมณ์มาแหละแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่แบบ มันเหมือนจะบอกแล้วมันเหมือนจะมุ่งมั่นทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเป็นตาที่เศร้าสร้อย หรือไม่ได้เป็นตาที่แบบ ยิ้มได้อะไรเงี้ยส่วนมากมันจะเป็นตาที่แบบ มันจะตา อาจจะแบบอาจจะดูแต่ตาดุๆนิดนึงอะไร แต่ส่วนอื่นอะโอเคนะ
เป็นลมดีกว่า เป็นลมตาดุทุกเพลงต้องเล่นแบบร้ายๆใช่ไหมถึงจะเข้า
เพราะตาNookNickมัน เป็นส่วนพิเศษอะ มันเป็น ไม่รู้อะพี่ว่าNookNickก็ ตาแบบอย่างนั้นแหละ
ต้องตามเหมือนพี่ทีนั่นแหละ
แต่อย่างพี่ตาก็ยังยิ้มนะตาแบบเวลาพี่ยิ้มตามันก็ยังยิ้มนะแต่หมายถึงเวลานิ่งๆไง
ไหนลองยิ้มดิ
ก็อย่างนี้ไงก็อย่างเงี้ยสมมุติถ้าเกิดทำหน้ายิ้มอย่างเงี้ยตาก็ไม่ดุนะ อะไรอย่างเงี้ย ตามันก็ไม่ดุ
ไหนยิ้มร้ายไม่เกี่ยว ตาเขาเป็นอะไร
ที่พี่ตาดุบนเวทีเพราะว่าพี่ตอนนั้นพี่เกรงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเวลาแบบสมมติถ้าเวลาพี่ยิ้มอารมณ์ดีอะไรเงี้ยตามก็ไม่ได้ดุแต่NookNickเวลาส่วนมากเวลาทุกเพลงอะ ตามันจะสะกดอะ ซึ่ง มันเหมือนกล้าจ้อง ทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ย
วาย พี่คะให้หนู
มันส่งอารมณ์แรงไปหน่อยอะ
วาย
สายตา อันนี้ไม่ได้ว่านะอันนี้แบบวิจารณ์ตรงๆสายตามันอาจจะดูลุกเล้ามากไปหน่อยทุกเพลง
เออ เขาไปเล่นละครดีกว่าปะ
มีแม่แบบสายตาแบบ อ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ย แฝงความรู้สึกอื่นบ้างที่ไม่ใช่แบบ จ้องสะกด คนดูอย่างเดียวอะ
วาย มันทำยากนะหนูไม่รู้หนูไม่เคยมีด้วยซ้ำอ่ะ เป็นอารมณ์ที่หนูไม่เห็นเลย
ก็ยังลองสังเกตอย่างพี่แม็กดิ เวลาร้องเพลงอะ
โอ้ยตาเยิ้ม
ตาเยิ้มอะแบบ ตา ตาไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่รู้ว่าพี่เป็นปะตาเยิ้มอ่ะ
แต่ พี่ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันโอ้ถ้าพี่รู้พี่ก็คงไม่ต้องมานั่งฝึกกับครูหรอก แต่พี่วิจารณ์ถ้าที่พี่เห็นเฉยๆ แค่ปรับตาให้มันอ่อนนุ่มลง
หรอ
ปรับตาให้มันมีความรู้สึกปรับตาให้มันแบบดู ลูกเล้าน้อยลงหน่อย
ใช่เพราะว่าก็พูดหลายคนแล้วถ้าให้หนูร้องเพลงอ่ะเพลงที่หนูจะร้องได้โอเคนะอารมณ์ต้องเกลี้ยกล่อมหรือไม่ก็
เออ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 
ไม่แรงก็แบบ
ต้อง
ก็แรงแรงอ่ะ
ต้องเพลงมันต้องมีจุดพีกอะเพลงต้องมีโน้ตเจ๋งๆอย่าง If I Ain't Got You อะไรเงี้ย ต้องมีเมโลดี้ส่งๆใช่ป่ะ
แบบเกรี้ยวกราดแบบเศร้าหรือไม่ก็เศร้าไปเลย
อะไรอย่างเงี้ย อืมต้องมีจุดพีกอะ
โอ
แล้วอารมณ์NookNick
้
มันจะใช้ได้ดีเลยเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ไม่ต้องมี limit อยู่แล้วอะมันใส่ได้เต็มๆอะ
ตาย เป็นเด็กไม่มี เป็นเด็กอินจัดจริงๆด้วยอ่ะแล้วพอ
แต่มันก็เข้ากับเสียงNookNick นะพูดถึงพวกNookNickก็พลังเสียงดีอยู่แล้ว
มาร้องเพลงแบบอ่อนๆก็จะทำไม่ได้
เออนิ่มๆอะไรอย่างบัวชมพูอะไรเงี้ย มันอาจจะดูแบบอาจจะดูแรงไป เพราะNookNickเวลาแบบส่วนมากที่ผ่านมาใช่ป่ะร้องแต่เพลงอะไรนะมารักทำไมตอนนี้อันนี้ก็แรงได้เต็มที่เลย
สะใจมาก
อะไรอีกนะ มีเพลงอะไรบ้างนะเพลงไทยอ่ะ
เขาร้องพูดอีกทีเขาก็จะเป็นแบบเด็กๆ
อันนี้คงไม่อะไรมากหรอกเขาคงไม่มานั่งดูตาหรอกพูดทีมันก็คงนะดูความหนุก หนาน
If I ain't got you, heal the world, heal the world ปลุกระดม
อันนี้ก็ชัวร์
Heal the world, make it a better place
เออ Heal the World ก็น่าจะ ใช้ได้นะ เออแต่ Heal the World ก็โอเคนะ
for you and for me and the entire human race.
แต่ก็ feel นี้ใช่ป่ะ
There are people dying, care enough for me. มันก็มีมุ่งมั่นแบบฉันต้องปลุกระดมคนทั้งโลกให้มาช่วยกันให้ได้ วีที่สี่ก็มารักทำไมตอนนี้
แต่มันก็ ยังดี
อุ้ยต่อสายตาดุทุกเพลงเลย Whenever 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 we meant to be together I'll be there you be near
หรือว่า อาจจะเป็นเพราะตาโตมั้ง
แล้วก็เพลงที่หกอะไรอ่ะ อ๋อ รักแท้หรือแค่เหงา แต่หลายครั้งที่เกิดคำถาม
อันนี้คล้ายๆกับทำรักทำไมตอนนี้
เมื่อตอนนี้ฉันเป็นสุขจริงหรือเปล่าหรือไม่ก็สองมือที่ดูนุ่ม
อันนี้ก็มุ่งมั่นเหมือนกัน
อ่อนโยน
มันไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าไหร่
โอ้ยไม่เห็นมีอ่ะทำไมหนูไม่เห็นมีเลย
มีความสุขแค่นี้ก็ดี